สวัสดีครับ ผมมาจูเน็ตคลิปนี้ผมจะมา Review Gashapon Jaaku Dragon Wonder Ride Book นะครับ นี่คือกาชาปอง Jaaku Dragon Wonder Book ซึ่งเป็น Wonder Book ของคามเดอร์คาลิเบอร์นะครับ สี Wonder Book คือเป็นสีม่วงดำ ด้านหน้าจะเป็นรูปของมังกรดำนะครับ ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านล่าง ด้านบน เปิดมาในจะเป็นรูปของคามเดอร์คาลิเบอร์นะครับ โอเคครับไปเล่นกับ เอ็กซ์ เอ เคนซอร์ด้วยกันดีกว่านะครับ
かつての神獣の力が剣に宿る。一殺読破。ジャークドラゴン一殺撃ファイヤー。一殺読破。烈火抜刀。ジャークドラゴン一殺切りファイヤー。ジャークドラゴン、うむうむ、習得一戦。ジャークドラゴン、うむうむ、習得二戦。ジャークドラゴン、なるほどなるほど、習得三戦。
โอเคก็จบคลิปแล้วสำหรับการ Review Gashapon Jaaku Dragon Wonder Book ขอจบไปแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ